ยุคติดขือที่2เรามาที่ชมรมคนติดขือประกอบไปด้วยอีเร็วยิ่งกว่าแสง เจมนักวับขี้หลงขี้ลืม พี่หมีเปาปาเข็ม ซอซอเกมเมอร์
ก็ง่ายเกิน
กิมจอมพลัง ของพวกเราคือ ชมรมคนติดขือ วันนี้เราจะมาเล่น Clove นะฮะ <laughs> ก็ ตอนรับปีใหม่ไปเลยนะ วันแรกของปี โอ้โหมันจะเป็นยังไงนะรีบรีบเล่นรีบกดเลยนะโอ้มันอาจจะกระตุกนิดหน่อยก็ขอไป <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละโอ้โหมันจะเป็นยังไงครับกับ Controller ตัวที่พลาดไปแต่ไม่ได้เล่น ต้องเอามาเล่นแล้วแหละ <laughs> ติดขือหรือไม่ไปดูกัน ก็เล่นต้อนรับปีใหม่ปีพศ 2568 กันเลยเชียวนะฮะเสกแล้วก็ ฟินิกแค่นั้นแหละรวมไปถึง Controller <laughs> ที่พลาดที่แบบโอ้โหกว่าจะได้เล่นนะ ก็เวล147เป็นที่เรียบร้อย <laughs> ฝั่งป้องกันนะก็มี Clove เหมือนกันนะเอาละเข้ามาแล้วนี่เป็นปืนของแชมเบอร์ ซึ่งหยิบมาใช้ก่อนนะฮะ นะ skill ว่าประมาณนี้นะฮะ pick up pick me up middle rush แล้วก็ no dead yet ไป smoke ปิดตรง นี้เลยแล้วกัน วิธีเล่นก็ประมาณนี้ เอาล่ะมีตัวไหนบ้างมาดูกัน มีแอบไหมไม่มีเนาะโอเคเสกทำการวางไปที่เรียบร้อยนะโอ้โห วางเลยพวก โอ้ยโอ้ตุก จังหวะ timing มันห่วยเมื่อกี้
Spike down A. Last player standing.
You're kidding, right? Fam, get the spike.
Here, cat.
Careful now. What? Going up.
Drop in a smoke.
Reload.
No charges left.
Stop fire. Destabilizing.
Reloading.
Stand aside. Spike planted. My ult is ready.
For you.
No distractions.
One enemy remaining.
Get out of my way!
Breaking them. Show me a target.
My ultimate's ready. Come on, let's go!
Stopping fire.
Going up.
No peeking. Spike planted. No peeking.
One enemy remaining.
Thanks for the trade.
Last round before the switch.
Caught one. Found you.
Making cover.
Going up.
Drop in a smoke.
Breaking them.
Watch your eyes.
Drop in a smoke. Have one of these.
One enemy remaining.
You're finished.
Spike planted.
My territory, my rules! I have them now!
เฮ้ย ยังไง <laughs> โดนตีไปแล้ว มาดูกันนะชนะแล้ว 3-1 แต่ว่า <laughs> อะไรครับนี่
Switching sides.
<laughs> เอาล่ะ เอา อันนี้แล้วกันเปลี่ยนดีกว่าโกดดันนะโอ้โห ไป 3-1 ครับตอนนี้ <laughs> เล่นแบบกองหลังเลย controller หรือกองหลังไม่รู้ กองหลังแน่นอน อันนี้เป็นปืนของเขา เนี่ยครับ นี่มาจาก agent ตัวนี้เลยนี่ตรงไหนปืนนายอ่ะ <laughs> เอาเปล่า <laughs> นั่นแหละฮะ ปืนของเขาคนนี้นะ agent คนนี้ ซึ่งเคยเล่นไปแล้วไปหาดูได้ Cypher นั่นแหละ กับ Phoenix เคยเล่นไปแล้ว นะฮะ วิ่งเมนูละ นะอยู่ A กับ Phoenix นะฮะ มีปะ B ตรง mid เลยนะฮะแถว mid ปิด smoke เรียบร้อย ปุ๊บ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 โอ้ยโอ้ย โอ้ย low
Spike down B.
โอ้โห เป็นแบบกอง หลัง
One enemy remaining.
นั่นแหละฮะ 4-1 ไปโอ้โห
Reloading.
Healing you.
ชึบ
Match point.
มา ขอเป็น นี่นะ Spectre นั่นนะฮะ เดี๋ยวเรายืน B ด้วย เปลี่ยนด้วย นี่ <laughs> เผื่อได้คิวนะ ต้องเปลี่ยนปืนเล่นมั่ง <laughs> เล่นเป็นกองหลังก็ได้ นั่นน่ะ เรียกว่ากองหลัง controller <laughs> กองหลังกับฟุตบอลเลยไม่ใช่ ปิดยังก่อนแล้วกันเนาะ
Destabilizing.
ไอโซ ไม่มาเนาะ วิเหมือนมา ปิดไหม ยังก่อน ตรงนี้
No peeking.
ปิดไปก่อนนะฮะ มันจะบุกมาเอดิ เฮ้ย มันบุกเข้ามาแล้วรีบ วิ่งไป ปิดตรงนี้ด้วย โอไซเฟอร์อยู่คนเดียวนะ อ้อมหลังดีกว่า โอ้โห สูตรอ้อมหลัง โอ้ย เด็ดล็อกนะฮะ <laughs> ติดแท็บเขานะฮะ ค่อยๆเดินนะฮะ
Spike down A.
เหลือไอโซกับฉันนะฮะ อีกสองตัว
One enemy remaining.
นั่นแหละไอโซเก็บไปแล้ว เหลือไอ โซกับไอโซ
Spike spotted A.
เอาล่ะระเบิดไม่มีใครเอานะสไปนะ เอาล่ะต้องวิ่งไปสมทบนะฮะ ในไอโซเก็บเรียบร้อยนะ5-1
Defenders win.
ชัยชนะเรียบร้อย โอเคก็จบลงเมื่อนี้เมื่อคนโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีครับเย่